สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยนะคะ แนวทางหวย หวยลาวพัฒนาเนาะเข้าอีกแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ อีกแล้วนะคะ มีปัญหากับหกกับเก้าอีกแล้วได้กลับหัวกันไหมเนาะเนี่ยค่ะ ทุกคน นี่นะคะอุ้ยชนกับของร้านเลยนะคะ นี่เนาะเข้าไปที่นี่นะคะ เบิ้ลจริงๆด้วยทุกคนได้ไหมเลขทูบหกหกแปดแปดเก้าเก้านะคะสามสาม อุ้ยหกหนึ่งเก้าเรามีแปดหกเก้าเนาะ เกือบแตกสามตัวนะคะใครแตกไหมคะอุ้ยเห็น เอฟ ซี เม้นอยู่ค่ะ ว่าเม็ดเพิ่นแตกสามตัวอยู่บนหนึ่งแปดหกเก้าอะไรนั่นนะคะเห็นเพิ่นเม้นอยู่อุ้ยแปดหนึ่งหกนะคะมันออกเก้าหนึ่งหกอุ้ยแต่เสียดายแท้จ้ะ นี่นะคะ แอดให้หนึ่งหกมันมาหนึ่งเก้าเนาะ ป้าติโทเด็กกำหัวเอาบนเนาะจ้ะหกกับเก้าปัญหาโลกแตกเลยนะคะทุกคน โอ้ใครหมานดีใจด้วยนะคะมันเบิ้ลจริงๆลูก โอ้ยสูสิบหกหางข่อยแหม เอาแอดมาให้ดูตัวไอ้นี่นะคะทุกคนตัว ตัวเด่นนะคะวันนี้ปล่อยตัวเด่นเลยดับก็ดับก็เข้านะคะสูตรล้านก็เข้านะคะเอ๊ะเข้าเป็นตัววิ่งลูดหมดเลยค่ะทุกคน โอ้ยบักหาสูตรสิบหกหางข่อยข่อยเอาไปจ่ายสิบหกหางอีกเดียว โอ้ยเบิ่นเมีย โอ้น่าเสียดายนะคะหลานก็ไม่มีเก้าดูนะคะของหลานมีหกหนึ่งเก้านะคะทุกคน มันสามหนึ่งหกเนาะผลหวยออกนะคะเออมัวแต่ตื่นเต้นลืมเขียนผลหวยเลย เอาออกอีหยังล่ะ โอ้แอดจำได้อยู่ แอดไปดูมาแล้วนะคะลืมค่ะมัวแต่ตื่นเต้น โอ้ยหกหกข่อยว่าแล้วมันสิเบิ่น โอ้ถ้าใครได้ฟังอยู่นั่นเนาะแต่ว่าหกหกนี่ต้องซื้ออยู่แล้วนะคะเลขทูบทุกคนเพราะว่าทูบมันให้หกเก้านะคะ หวยแอดกับแป้งนี่หันให้อยู่ เต็มเต็มหกหกนะคะ ว้าเลิศเลิศเลิศ ผลหวยได้กันอยู่แล้วเนาะหกหกเก้าเก้าโอ้ยน่าเสียดายหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะทุกคน เลขทำมาหากินแอดตัวนี้หกหนึ่งเก้า ผลหวยนะคะสามหนึ่งหก หกหนึ่งเก้านะคะป้าถ้าหนึ่งหกเก้าทุกคนก็ปังกันเลยเนาะนี่เนาะโอ้มันน่าจะเป็นหกหนึ่งหกเก้าเนาะหวยเบิ้ลนะคะ ทุกคนโอ้ยเบิ้ลจริงๆด้วย หลังวันพระนะคะเลิศคอยว่าแล้ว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 เลขธูปต้องดักนะคะ ทุกคน โอ้ยหวยออกแล้วแม่นคักว่าติหวยบอกจ้าสิตัวใดวะติอู้ทุกคนไปแปดหกเก้ากันเนาะน่าเสียดายนะคะ ทุกคนนี่นะคะ มาดูผลหวยกันขออภัยนะคะ แอดกับไม่กล้าลุ้นนะคะ เอฟ ซี มาบอกนะคะ ถึงกล้าดู โอ้ยขอบคุณนะคะ ที่มาบอก กลัวไม่ถูกนะคะ ไปจ่ายสิบหกหางอีกแล้วนะคะ ใครไปสิบหกหางขออภัยนะคะแอดว่าแล้วมันสิกลับหัวเป็นเก่าเนื้อวะแอดชอบยังชอบสูตรเก่าอยู่เนาะ <coughs> หวยออกแล้วแม่นขนาดจ้ะนี่นะคะทุกคนนี่เนาะโอ้น่าเสียดายแอดไม่ได้ให้เก้าไปโอ้ยมีหกมันต้องมีเก้าด้วยโอ้ยพอไม่ทำตารางแล้วปกติถ้าทำตารางมันจะมีเก้าให้ทันทีนะคะสูตรนี้โอ้ยเอาไหมเอาไหมค่ะงวดหน้าสู้กันใหม่ไทเคชิสู้ๆนะคะนี่นะคะ ทุกคนก็เข้าไปที่หนึ่งนะคะ สายรูดก็ปังกันไปนะคะรูดเท่านั้นนะคะ ที่จะรอดนะคะ ทุกคนรูดเท่านั้นที่จะรอดนะคะ ว้าว <coughs> งวดหน้าคอยไปก็พวกเจ้าก็น่าเข้าแปดงวดติดแล้วนะคะ รวมงวดนี้เนาะนี่นะคะ ทุกคนเลขดับล้านโอ้ยอู้มาดูสูตรล้านหวยออกสามหนึ่งหกหกหนึ่งเก้านะคะ ทุกคนป้าติโถสูตรล้านนะคะนี่นะคะ มึงอย่าจื้อถ้ามีเก่าอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเลยนะคะ โอ้ยเอสก็เอสก็ไม่ได้เติมเก้าให้เนาะซื้อซื้อแถวคอยก็ได้หนึ่งมาจริงๆด้วยนะคะ มันเอาฮานอยมาหนึ่งเม็ดเดียวล้านนะคะ นี่เนาะหนึ่งหกหนึ่งเก้ามันกลับหัวจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนอู้มันชนกันเลยเฮ้ยโอ้ยสูตรนางไม่หลุดนะคะ ตัววิ่งรูดไม่หลุดเลยเฮ้ยนี่นะคะโอ้เนาะมานกันไหมเนาะได้กันไหมเนาะแอดตายสูตรสิบหกหางนะคะ บอกก่อนเลยตายสูตรสิบหกหางนะคะขออภัยค่ะ แต่ว่าได้เลขทูบนะคะ เลขทูบแอดกับเปียงเอาของแอดนะคะหกหกข่อยว่าแล้วมันสิเบิ้ลไว้ตายสิบหกหางโอ้ยถ้ารูดนี่เรียบร้อยเลยเด้นี่ข่อยนี่นะคะ ทุกคนเข้าแปดงวดติดนะคะ ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วค่ะ ซื้อแต่หกกับเก้านี่แหละค่ะทุกคน ซื้อแค่หกกับเก้านี่แหละค่ะคอยว่าแล้วหวยไทยที่คุยกันเนาะ มันมาออกนี่หมดเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนหกหนึ่งเก้านะคะ หกหนึ่งเก้าเนาะ มาแอดทำงวดนี้ให้เบิ้ลนะคะ เบิ้ลจริงๆด้วยนะคะ บอกแล้วดาวปกมันเบิ้ล อ่างวดที่เก้านะคะ เอาใครรอดไหมคะทุกคน ส่วนมากจะเข้าเป็นรูดนะคะ สูตรสูตรนี้เนาะวันที่สิบเนาะ โอ้โห หนึ่งเก้าเดินเก้าเดินยาวมากค่ะ เดี๋ยวให้แอดเฮดก่อนเด้อ เพราะว่าตอนที่ เอฟ ซี ทักมาบอกนะคะ แอดทำฮานอยอยู่นะคะ สิบทับห้าทับ เจ็ดนะคะ มันวนออกอยู่แต่ตัวเดิมเนาะ มันเอาฐานตัวเดิมมาออกเลยค่ะทุกคน แอดว่าวินเอาในหกตัวที่มันออกนี่แหละค่ะ ไอ้หกหนึ่งเก้านี่ก็งวดก่อนก็มีด้วยค่ะ ในหกตัวที่มันออกอ่ะ สองหนึ่งสองหกเก้าแล้วก็มาหกหนึ่งเก้าเนาะ เออเลิศค่ะเว้ย เอ้า ยังวงไม่ได้เนาะ มันยังไม่เข้านะคะ เอาเอาไปดูค่ะทุกคน มาดูกันนะคะ <laughs> จะเขียนวงกลมนะคะ จะเขียนวงกลมหนึ่งลืมไปว่าตัวเองวงแล้วนะคะ ขออภัยหวยว่ามันสีมาหนึ่งบ่ นี่นะคะทุกคน งวดวันที่สิบนะคะ แปดเก้าสิบเนาะ วันศุกร์ที่สิบนะคะ ให้ไปที่สามหนึ่งค่ะทุกคน เข้าแปดงวดติดแล้วนะคะ สูตรนี้ถ้าได้เดินแล้วเดินยาวค่ะ ได้เดินแล้วเดินยาวเลยนะคะ เข้าไปที่สามหนึ่งนะคะ เอ้ย เข้าไปที่แปดหนึ่งนะคะ หกหนึ่งเก้าหกหกนะคะ หกหก อุ้ย เบิ้ลจริงด้วย ตึง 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 อุ้ย หกหนึ่งเก้าข่อยมันคือแยกล่างกันวะ นี่นะคะ ทุกคนให้ไปที่สามหนึ่งนะคะ งวดของวันที่ สิบนะคะ เป็นงวดที่เก้านะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ หนึ่งก็เดินยาวเลยนะคะ โอ้ หนึ่งเดินเลยนะคะ หนึ่งเก้าไหลบ่ค่ะ หนึ่งเก้าไหลเลยนะคะ เอา ตัวเด่นก็เอาตัวเด่นไปชนกันนะคะ ใครได้ใครหมานใครเฮงใครปัง แอดดีใจด้วยนะคะ อีบ่เป็นข่อยถือผู้เดียวบ่เบิ่น ข่อยว่าแล้วมันสิเบิ่นค่ะ ซ้ายเบิ่นอัดเข้าไป เบิ้ลเบิ้ลจึงได้กับเบิ้ลเลยติ สามหนึ่งนะคะทุกคนสามหนึ่งก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาแชร์ในไลฟ์สดกันนะคะ โอ้มีแต่คนไปเบิ้ลกระหน่ำเลยนะคะก็ดีใจด้วยนะคะใครที่ได้นะคะ แปดแปดหกเก้าเนาะ แปดหกเก้านะคะแปดหกเก้าแปดหกหกแปดเก้าเก้านะคะนี่ก็ไม่รู้ว่าใครได้ตัดเล่นกันไหมนะคะเลขถูกก็แปลงเอาอย่างนี้ละค่ะใครได้แอดก็ดีใจด้วยนะคะอันนี้เป็นแนวทางสูตรดั้งเดิมตัววิ่งรูดนะคะขอให้เข้าอีกนะคะทุกคนขอให้หมานอีกขอให้ปังอีกนะคะทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะเอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะถ้าชอบสูตรไหนก็ค่อยจัดนะคะแต่ว่าสูตรนี้เดินดีเลยนะคะ แปดหนึ่งโอ้ยงวดหน้าข่อยสิไปสูตรนี่แหละ ข่อยสิเปลี่ยนมาไปสูตรนี้กับ เอฟ ซี แล้ว เอองวดหน้าสามหนึ่งเบิ้ลเจอกันนะคะ สามหนึ่งเบิ้ลเจอข่อยแทงวดหน้า ถ้าเลขดับอะไรเดี๋ยวแอดจะทยอยลงเหมือนเดิมนะคะทยอยลงให้เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะใครที่ได้แอดก็ดีใจด้วยนะคะขอให้ ขอให้มันหมานนะคะทุกคนปังๆโอ้แอดดีใจแอดได้เบิ้ลนะแม่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ